มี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 สองท่านมีสองท่าน
ไอ้ไอ้ ปั่นใช่ไหม โกโก้ปั่นใช่ไหม
เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ
นอนนอน นอน
อะไรฮะ อะไรก็ได้นะครับ
อ่ะสับเลยนอนสับเลย มาแล้วครับ เอามาแล้วมาแล้วลงมาแล้ว พี่โบ้ไม่ลงมาเหรอพี่
ครับดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ นายกสวัสดีครับนะครับ ครับเรื่องอะไรครับ
ผมเป็นผู้แทนพรรคเพื่อไทยไว้ก่อนนะครับ หัวหน้าพรรคเพื่อไทยครับได้ ยื่นหนังสือ รายละเอียด
ครับครับ
และหลังจากยื่นแล้วขออนุญาตอ่านตัวหนังสือได้ครับให้กับท่านสื่อมวลชน
ได้ครับ
ครับ กราบเรียน
ครับ มาที่ทำ ท่านนายกเลยครับครับอ่า
ได้เชิญท่านอ่านแถลงการณ์ครับ
ครับ ยื่นครับพยายามได้ ดังๆเลยนะครับขอแมสได้ครับ
เดี๋ยวจะมีให้กับท่านสื่อมวลชนด้วยนะครับอันนี้เป็น ตัวจดหมายเปิดผนึกถึงนายกรัฐมนตรีนะครับผมขออนุญาตอ่านโดยสรุปนะครับ
ขอขอไมค์เข้านิดนึง
ได้เลยครับ
เอาไปเข้ามาเลยครับ
ครับ จดหมายเปิดผนึกถึงนายกรัฐมนตรีกราบเรียนนายกรัฐมนตรี ตามที่ได้มีการชุมนุมเรียกร้องทางการเมืองของนักเรียนนิสิตนักศึกษาและประชาชน เพื่อเรียกร้องให้รัฐบาลได้แก้ไขปัญหาทางการเมืองด้วยการแก้ไขรัฐธรรมนูญเรียกร้องให้มีการยุบสภาและหยุดการคุกคามประชาชนนั้น พรรคเพื่อไทยขอกราบเรียนว่าการชุมนุมเป็นสิทธิและเสรีภาพของปวงชนชาวไทย ส่วนข้อเรียกร้องของกลุ่มผู้ชุมนุมดังกล่าวเป็นข้อเรียกร้องที่ชอบตามรัฐธรรมนูญและประเพณีการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข การใช้สิทธิและเสรีภาพของผู้ชุมนุมมิได้กระทบกระเทือนเป็นอันตรายต่อความมั่นคงของรัฐ ความสงบเรียบร้อยหรือศีลธรรมอันดีของประชาชนและไม่ละเมิดสิทธิเสรีภาพของบุคคลอื่น การชุมนุมดังกล่าวจึงควรได้รับความคุ้มครองตามมาตรา สี่สิบสี่ ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ เมื่อการชุมนุมดังกล่าวเป็นสิทธิและเสรีภาพของปวงชนชาวไทยที่รัฐธรรมนูญให้ความคุ้มครอง รัฐจึงมีหน้าที่และข้อควรปฏิบัติดังนี้ หนึ่ง เคารพและคุ้มครองการใช้สิทธิและเสรีภาพของประชาชน ดูแลรักษาความปลอดภัย และอำนวยความสะดวกให้กับผู้ชุมนุม รวมทั้งจะต้องหลีกเลี่ยงการดำเนินการใดๆที่จะเป็นอุปสรรคต่อการใช้สิทธิและเสรีภาพของประชาชน ไม่ว่าจะด้วยการใช้กฎหมาย มาตรการหรือวิธีการใดๆ อันอาจมีผลกระทบต่อการใช้สิทธิและเสรีภาพที่รัฐธรรมนูญให้ความคุ้มครองดังกล่าว สอง พรรคเพื่อไทยตระหนักว่าประเทศอยู่ในระหว่างการควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า แต่เมื่อการชุมนุมดังกล่าวเป็นสิทธิและเสรีภาพที่รัฐธรรมนูญให้ความคุ้มครอง รัฐจึงมีหน้าที่อำนวยความสะดวกและดูแลให้เกิดความปลอดภัยต่อชีวิต ทรัพย์สิน และสุขภาพของผู้ชุมนุมและประชาชน แต่จะต้องไม่เป็นอุปสรรคต่อการชุมนุมอันเป็นสิทธิและเสรีภาพตามรัฐธรรมนูญ สาม รัฐจะต้องไม่ใช้กฎหมายเป็นเครื่องมือในการดำเนินคดีกับผู้ชุมนุมทั้งทางแพ่งและทางอาญาต่อการชุมนุมที่ชอบตามรัฐธรรมนูญ หยุดการคุกคามทั้งทางตรงและทางอ้อม ไม่ว่าจะเป็นการกระทำต่อผู้ชุมนุมโดยตรง หรือต่อครอบครัวของผู้ชุมนุม รวมถึงงดเว้นการออกข้อกำหนดใดๆที่มีผลต่อการจำกัดสิทธิและเสรีภาพของประชาชน จนเกินกว่ากรณีแห่งความจำเป็น พรรคเพื่อไทยจึงขอเรียกร้องมายังนายกรัฐมนตรี เพื่อให้ตระหนักว่าอำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนชาวไทย คณะรัฐมนตรีและหน่วยงานของรัฐต้องเคารพสิทธิและเสรีภาพของประชาชน รวมทั้งต้องปฏิบัติตามพันธกรณีระหว่างประเทศ ว่าด้วยสิทธิมนุษยชนอย่างเคร่งครัด การปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่และหน่วยงานของรัฐต้องเป็นไปตามรัฐธรรมนูญกฎหมายและหลักนิติธรรม โดยคำนึงถึงหลักเมตตาธรรมต่อผู้ชุมนุมที่เป็นพี่น้องร่วมชาติ ทั้งนี้เพื่อประโยชน์ส่วนรวมของประเทศชาติและความผาสุกของประชาชนโดยรวมนะครับ นี่ก็เป็นจดหมายเปิดผนึกถึงนายกรัฐมนตรีจากพรรคเพื่อไทย ท่านรองโฆษกชุมสายศรีอภัยมีตัวอย่างเผื่อทางรัฐบาลเขาจะบอกว่าไม่ได้มีการดำเนินการในลักษณะที่เป็นการข่มขู่คุกคามตัวผู้ชุมนุมหรือตัวครอบครัวเขา นี่เป็นตัวอย่างบางส่วนครับเรียนเชิญครับ
นี่ครับให้ให้ดูภาพก่อนนะครับ ให้ดูภาพก่อนครับนี่นะครับ ครับ ภาพนี้เป็นภาพของการที่เจ้าหน้าที่นอกเครื่องแบบนะครับที่เดินทางมาที่บ้านของนายประจินหานางกรนะครับผู้ชุมนุมคนอยากเลือกตั้งนะฮะภาพจากนายประจินหานางกรนี่นะฮะภาพ ครับ ครับมีอีกบางส่วนนะครับ ภาพชายนอกเครื่องแบบที่มาเฝ้าบริเวณบ้านของ นายวลียานหงษาเนี่ยครับเป็นภาพ ที่มาจากทางผู้ที่ถูกเฝ้าติดตามนะครับ ครับ อีกรายนึงครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจนอกเครื่องแบบเดินทางมาที่บ้านของนายอนุสรณ์อุนโนนะภาพจากนายอนุสรณ์อุนโนนะครับ ครับ
นี่ก็เป็นบางส่วนนะครับที่พรรคเพื่อไทยมีจดหมายเปิดผนึกมาถึงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาครับผมครับเดี๋ยวเอกสารตรงนี้จะมอบให้กับสื่อมวลชนแล้วก็บางส่วนจะส่งรายละเอียดให้เพิ่มเติม ครบถ้วนนะครับผม
อ่า อ่าจะถามนิดนึงครับว่า เอ่อที่มายื่นร้องครั้งเนี้ยครับเป็นเพราะว่าได้รับเรื่องร้องเรียนมาจากนักศึกษาหรือว่ายังไงครับ
ด้วยครับคือผมต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าปรากฏการณ์ที่มันเกิดขึ้นในสังคมเนี่ย รัฐบาลจะปฏิเสธว่าไม่ได้ดำเนินการเนี่ยมันฟังยากเวลาอะไรดีแกก็บอกว่า บริหารจัดการสั่งการอยู่คนเดียวแต่อะไรที่ดูท่าจะไม่ดีเนี่ยก็จะโบยหรือปฏิเสธว่าไม่เกี่ยวข้องปรากฏการณ์การคุกคาม นักเรียนนิสิตนักศึกษารวมถึงประชาชนถ้าเราติดตามข่าวในโลกโซเชียลหรือสื่อกระแสหลักเนี่ยเราได้เห็นอยู่แล้วและพรรคเพื่อไทยก็มีสสที่ยึดโยงอยู่กับประชาชนในทุกพื้นที่ก็ได้รับเรื่องร้องเรียนดังนั้นเราจึงเห็นว่าเราควรจะได้ส่งสัญญาณโดยการออกจดหมายเปิดผนึกเพื่อกระตุ้นเตือนรัฐบาลอีกครั้งหนึ่งว่าให้ระมัดระวังต่อการกระทำการต่างๆครับ
จำนวนมีมากน้อยแค่ไหนครับที่
ผมว่าเฉพาะที่ที่เป็นข่าวเนี่ยเป็นสิบกรณีนะครับแต่ว่าที่กำลังรวบรวมเอกสารหลักฐานอย่างภาพที่ท่านรองชุมสายถือตะกี้เนี่ยส่วนบางส่วนมาจากกล้องวงจรปิดหน้าบ้านแต่ทีนี้
ร้องเรียนเข้ามา
อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือในการจะจับภาพเหล่านี้ครับซึ่งการไปเนี่ยก็ไม่ได้แจ้งวัตถุประสงค์นะ ไม่ได้ไม่ได้ไปเพื่อไปรายงานตัวแน่นตัวอะไรคือไปติดตามไปเฝ้า ดูการเคลื่อนไหวต่างๆโดยไม่ได้แจ้งวัตถุประสงค์ครับผม มีเพิ่มเติมไหมครับ เรียบร้อยนะครับขอบคุณครับผม
เริ่มเนี่ยครับเราเริ่มแถลงกันเริ่มตั้งแต่เมื่อวานแล้วถ่ายรูป โอเค